งานทำบุญบ้าน นะครับอันนี้ประเพณีของ พี่น้องประชาชนคนไทยของเรานั้น ได้ริเริ่มกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลทีเดียว เรามาฟังเสียงเพลงคลอ เข้าด้านหลังนะครับพี่น้องที่จะมาติดผมนั้น เดี๋ยวช่างภาพเขาจะได้จับ ภาพไว้เป็นที่ระลึก นะครับ
แม่นี้บุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังจนใหญ่ นี่แหละนา อะไรไม่ใช่ได้นาเพราะค่า น้ำนม
นะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับในเมื่อ เรามาร่วมกันแล้ว
น้ำนมแม่
นะครับเราก็มาติดผมให้กับลูกหลานของเรา
จะ อะไรเหมาะ
นะครับ เขาเรียกว่า
แม่จ๋า
เกสาโลมานะขาทันตาสันโย
น้ำนม
นะครับผมเล็บผมหนังต่างๆนี้
กลั่นเป็นน้ำ
เป็นเรื่องของธรรมดา นะครับ ในเมื่อเรา บวชเรียนแล้วเราต้อง
ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูก
ไม่ ถือยึดเหนี่ยวนะครับว่าสิ่งนี้
แต่เมื่อนั้นเปรียบ
เป็นสิ่งที่ ร่วงโรยเป็นธรรมดา
ว่าแผ่น
นะครับ
ดิน ปวดเพียนภาคเพียนจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูก แต่เมื่อนั้นเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนภาคเพียนจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
นะครับ ผู้ที่ยังไม่มากรีดผมนั้นก็ขอ เชิญทุกท่านนะครับ เรามาแล้ว เรามาร่วมงานบุญงานบวชนะครับ เพื่อหวังบุญหวังกุศล ร่วมกัน กับเจ้าภาพนะครับ ถือว่างานบุญงานบวชนั้นเป็นงานที่ใหญ่ เป็นงานมงคล นะครับ งานบุญกุศลทีเดียว
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกกำลัง
ใจเย็นๆนะครับ ติดผมนั้นพยายามให้ห่างนิดๆนะครับ
แต่ยัง
เดี๋ยวถ้าเลอะไปถึงหนังนะครับจะอันตรายนะครับดูแลกันด้วย
กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่ชายท้อง
นะครับสำหรับกำหนด
รักลูก
การนะครับผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับเย็นวันนี้ นะครับก็มีการ ทำขวัญนาค และพรุ่งนี้เช้า หลังจากเรารับประทาน อาหาร เช้าเป็นที่เรียบร้อย นะครับเราก็จะ ได้นำ นาค
จะม
นะครับแห่
ีอะไรเหมาะ
ไปที่อารามวัดทุ่งยางของเรา เข้าอุโบสถเพื่อที่จะบรรพชาสมบท ให้เป็นพระภิกษุ
ผสมกลั่นเป็นน้ำนม
ถือ ศีล227นะครับ สำหรับเย็นวันนี้ คงจะถือศีลเพียง ศีลห้าเท่านั้นนะครับ เราก็มาชำระล้างร่างกาย
เปรียบดังพื้น
นะครับปองผมอาบน้ำ นุ่งผ้าขาว ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องก่อนที่ จะนำไปรับศีลเป็นพ่อนาคเต็มตัว
กินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่
นะครับก็ขอเชิญนะครับ เมื่อท่านกรีดผมเป็นที่เรียบร้อยเรา จะได้นำ
น้ำชวนชวนให้
ไปให้ช่าง ปองผมให้นะครับ เอาท่านสบายใจกว่านะครับ
เปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน
ครับหลังจาก โกนหัวเป็นที่เรียบร้อย เราก็มาอาบน้ำ นะครับ
น้ำ
วันนี้
ทดแทนไม่สิ้นพระคุณ
นาคบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะครับ ตอนอาบนะครับเพราะว่าบรรยากาศ ดีอยู่แล้ว นะครับ นะครับเรียนเชิญนะครับพี่น้องที่ยังไม่มาติดผมนะครับ เชิญทุกท่านนะครับ อันที่จริงน่าจะให้ช่างเขามา โกนที่นี่เนาะ ไม่รู้ว่าเจ้าภาพตกลงกับช่างว่ายังไงนะครับ
ไม่บวชก็กลัวจะทำยังไง จะไม่บวชหรือก็ไม่ดี บุญคุณพ่อแม่นี้แสนจะยิ่งใหญ่ ห่วงยอดขวัญใจ ห่วงแม่ห่วงยอดขวัญใจนึกถึงประเพณีไทยต้องตัดใจบวชสักพรรษา
ยืนถ่ายรูปนะพี่
ให้สัญญา พี่หน่อยคนดีถ้าบวชสิ้นปีแม่น้องพี่ได้ไหม สัญญาพี่หน่อยและคนดีระหว่างที่บวชเอาบุญน้องจะร้องได้ อย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยอย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยพอพี่ติดมาวังเชยน้องก็เลยเป็นอื่นไป
ยังมีอีกไหมนะครับผู้จะมาติดผม ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวเจ้าภาพนะครับ ก็จะได้นำ ไป โกนหัว
คำว่านาคมาจากไหน แล้วเขาทำไมเรียกนาค ปี เขาบวชกัน นาค ปีงานบวชนาคสนุกสนาน
ทำแบบนี้นะทำแบบนี้ ทำไง ทำแบบนี้ดีกว่า ยิ้ม ยิ้มหวานนะยิ้มหวาน มองกล้องสิมองกล้องสิลูกมองกล้องสิครับ
ที่จะ ไปรับศีล พี่น้องพิมพ์เดียวกันจริงๆนะครับพิมพ์เดียวกัน นะครับ หัวก็ได้นะครับ เพราะเวลานี้ยังไม่มีศีล นะครับเมื่อรับศีลมาแล้ว เราก็คงจะ ล่วงเกินบางสิ่งบางอย่างไม่ได้นะครับถือว่าเป็นพ่อนาค ผู้มีศีล นะครับ นะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ เราคงจะใช้เวลาไม่มากนัก เพราะว่าบรรยากาศไม่อำนวยนะครับถ้านานไปเดี๋ยว จะหนาว นะครับ เอารีบๆกันสักนิดนะครับ เดี๋ยวถ้าใช้เวลานานจะหนาว เพราะฝนนั้นได้โปรยปลายอยู่ตลอดนะครับ นะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ในเมื่อ ท่านได้ตั้งใจมาร่วมงาน บรรเทาอุปสมบทให้กับลูกหลานของเรา นะครับเราก็มาอาบน้ำชำระล้างร่างกาย ให้กับลูกหลานของเรานะครับก่อนที่ จะไปรับศีล นะครับ หลังจากศึกษาลาเพศ เรามีโอกาสเราก็ต้องมาอาบน้ำ ในเทศกาลสงกรานต์หรือวันปีใหม่ ของไทยเรา นะครับถือว่า อาจจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย นะครับท่านได้ เลี้ยงดูชำระล้างร่างกายเรามา จนกว่าจะโตนี้นับไปทั่ว
เดี๋ยวพี่ อย่าเพิ่งผมผ้านะเดี๋ยวขอผ้าปึ๊บ เสร็จแล้วใช่ไหมพ่อกับแม่ยืนข้างหลังเลย
เอา
นั่งชิดๆกันนิดได้ไหมนั่งชิดกันนิดได้ไหม
คณะปี่พาทย์ เจ้าภาพเตรียม
พี่เข้าไปด้วยนะ
ดูสถานที่
พี่เข้าไปด้วย
ให้คณะปี่พาทย์ด้วย ช่วยกันดูแล ว่าจะให้คณะปี่พาทย์ ตั้งตรงไหน นะครับ
อ้าวลุกได้แล้วหน้าสันแล้วนะ